มารับบทเป็นลูกนะคะ ให้ FC เลี้ยงเนี่ยเป็นเวลา 24 ชั่วโมงนั่นเอง มาอีกแล้วอ่ะพี่ริต้าอยากแต่งตัว ขอแต่งตัวก่อนได้ไหมขณะนี้นะคะ ลูกนะคะจะต้องวิ่งหนีนะคะ พวกแม่ๆแล้วเพื่อที่จะได้แต่งตัวนั่นเอง ขอแต่งตัวก่อนได้ไหมนี่คือเหมือนหนีแม่มากกว่านะคะจังหวะนี้ แม่หนูหิวใครก็ได้เอาอะไรให้หนูกินหน่อยเนี่ยหนูหิวข้าวหนูจะกินข้าวใครก็ได้เอาอะไรมาให้หนูกินหน่อย มีแม่เมื่อพร้อมนะทุกคน เอาอีกเอาอีกเอาอีกคนมาเป็นแม่ได้แล้วหนูลืมเปิดตรงนี้หนูไม่ไปแล้ว <laughs> ปล่อยแม่ไปคนเดียว <laughs> ว่าหนูจะได้ไหมขอไปด้วยได้ไหมไปด้วยได้ไหม ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาแล้วกับเกม Roblox นั่นเองแบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อแบบว่า Brookhaven RP นะคะแล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมารับบทเป็นลูกนะคะให้ FC เลี้ยงเนี่ยเป็นเวลา 24 ชั่วโมงนั่นเองดูกันนะคะว่าน้องๆเนี่ยจะเลี้ยงพี่ริต้ากันดีไหมคะแต่ดูทรงแต่ละคนนะคะ เหมือนพร้อมเอาพี่ริต้าไปปล่อยวัดได้ทุกเมื่อเลยทุกคน น้องๆจะทำทารุณกรรมพี่ริต้าหรือเปล่าเนี่ยแต่ละคนนะคะนี่ก็คุณแม่นะคะที่จะมาเลี้ยงพี่ริต้าในวันนี้นะคะก็มีน้อง iPhone นะคะลาล่าบัตเตอร์มินนี่นะคะเขียนด้วยว่าแม่น้องริต้านะคะไอด้าโทบันน้องเทนนิสแล้วก็ไม้ไม้นั่นเองโอเคเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะคะเราไปเริ่มดูคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะนี่อย่างแรกนะคะเราจะต้องเริ่มจากแต่งตัวเป็นลูกค่ะทุกคนมาเรามาแต่งตัวเป็นลูกกันก่อนนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะลูกๆต้องอย่าเพิ่งป่วนแม่ๆนะคะเนี่ยนี่เราจะลดตัวนะคะลดตัวลงให้เป็นเด็กนะคะ สัก 0.5 ละกันน่าจะกำลังพอดีไหมแต่ตอนนี้นะคะคุณแม่มองแล้วไม่เห็นเอ้าคุณแม่โดนไม่ใช่คุณแม่คุณลูกโดนลักพาตัวไปแล้วแป๊บนึงยังไม่ได้แต่งตัวเลยเราจะแต่งตัวใหม่นะคะเป็นเด็กใสๆนั่นเองนะทุกคนแต่ว่าไม่รู้จะแต่งยังไงดีตอนนี้คุณแม่นะคะคุณแม่หรือคุณลูกไม่รู้เนี่ยลุมกันใหญ่แล้วนะคะเราต้องแต่งตัวเป็นเด็กแบบเบาะโอ๊ยมองอะไรไม่เห็นเลยอะเราจะต้องไปแอบแล้วแหละเดี๋ยวเราขอไปแอบก่อนขอแต่งตัวก่อนเดี๋ยวบอกน้องๆก่อนโอเคพี่ริต้านะคะได้หนีลูกๆนะคะมาที่นี่แล้วเพื่อที่จะแต่งตัวกันก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใส่อะไรกันบ้างนะคะในการเป็นแบบ เป็นเด็กแบบเบาะนั่นเองโอ๊ยแต่ว่าพี่ริต้าขอถอดหัวก่อนพี่ริต้าลืมนี่เราถอดหัวแล้วนะคะเราใส่อะไรกันบ้างดีเนาะน่ารักน่ารักอะอย่างเงี้ยเอ้ยเฮ้ยเราจะต้องใส่ผมก่อนค่ะทุกคนอย่างแรกเลย เราอ้ายทุกคน พี่ริต้าโดนฉุดไปอีกแล้วอ่ะพี่ริต้ายังไม่ทันได้แต่งตัวเลยอ่ะทำไมทุกคนใจร้ายอย่างเงี้ยเราขอแต่งตัวก่อนเราจะต้องเป็นเด็กนะคะเด็กใสๆอ้าวมาอีกแล้วอ่ะพี่ริต้าอยากแต่งตัว ให้ลูกแต่งตัวหน่อยเต็มก่อนได้ไหม นี่ค่ะเราเป็นเด็กโอ๊ยขอแต่งตัวก่อนได้ไหมขณะนี้นะคะลูกนะคะจะต้องวิ่งหนีนะคะพวกแม่ๆแล้วเพื่อที่จะได้แต่งตัวนั่นเองซึ่งไม่รู้จะหนีพ้นไหมมีใครตามมาไหมเนี่ย โอเค เราจะแต่งตัวนะคะเราจะต้องขึ้นมาหนีอยู่บนนี้นะคะคิดว่าน่าจะรอดพ้นหรือเปล่าลูกๆอยู่ไหนไม่รู้โอเคเรามาแต่งตัวกันดีกว่าเราจะแต่งตัวเป็นลูกใสๆนะคะ อันนี้น่ารักค่ะลูกอยากใส่อันนี้อุ้ยแต่อันนี้น่ารักกว่าอุ้ย อันนี้เหมาะกับเรามากๆเลยค่ะทุกคนน่ารักจริงๆเลยเราต้องใส่ พวกหมวกเครื่องประดับบนหัวให้มันดูน่ารักมากขึ้นเอ้ยอันนี้น่ารักมากๆเลยเราต้องใส่แว่นไหมไม่เอาดีกว่าเราเป็นคนไม่ชอบใส่แว่นนะคะเราต้องใส่อะไรข้างหลังที่แบบมันทำให้ดูเป็นเด็กขึ้นนะคะใส่กระเป๋าดีไหมดีก็ใส่กระเป๋าแล้วดูเป็นเด็กขึ้น800%เลยไม่เอาดีกว่าเลยอยากใส่อันนี้เอ้ยน่ารักกับเก็บมันเข้ามากๆเลยนะคะเข้ากับทรงผมเรามากๆเลยนะคะตอนนี้นะคะน้องๆเริ่มออกตามหาพี่ริต้าแล้วค่ะไม่รู้พี่ริต้าไปอยู่ไหนนะคะลูกหายนะคะลูกต้องหนีแม่ๆนะคะแม่ๆไม่ไหวจริงๆเลยนะคะเราลืมใส่เสื้อเราเปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะเราจะใส่เสื้อแบบ มุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้งนะคะง่ายๆใสๆดีกว่านะคะนี่นะคะพี่ริต้าจะใส่เป็นอันนี้ละกันนะคะกางเกงก็ใส่อะไรก็ได้นะคะเดี๋ยวเราเอากระโปรงนะคะหุ้มไปอีกชั้นหนึ่งแล้วกันเนาะโอเคอันนี้น่าจะน่ารักอยู่เฮ้ยเอาอันนี้เฮ้ยพี่ริต้าได้ยินเสียงมีคนมาแล้วเลยไม่ได้แต่งตัวเลยเฮ้ยยกขยงกันมาแล้วอะทุกคนเดี๋ยวอย่าเพิ่งขอใส่กระโปรงก่อนปุ๊บนี่ใส่กระโปรงเสร็จแล้ว เราไปปรากฏตัวนะคะให้แม่ๆเห็นกันดีกว่าเขาบอกว่าน้องลิต้ากลับมานอนที่บ้านได้แล้วนะคะจากเทนนิสเนี่ยโหออกตามหาพี่ลิต้าว่าเขาใช้โดรนออกตามหาพี่ลิต้ากันแน่เลยนี่มันไม่ใช่ part ของการเล่นซ่อนแอบนะคะพี่ลิต้าขอดูก่อนว่าเขาจะหาพี่ลิต้ากันยังไงนะโอ้ยพี่ลิต้าว่าพี่ลิต้าเห็นมินนี่นะคะกระโดดลงมาตรงนั้นน้องๆนะคะกำลังพยายามใช้โดรนนะคะออกตามหาพี่ลิต้าเป็นแมลงเม่านั่นเองทุกคนอ๋อนี่ทุกคนอยู่บ้านหลังนี้กันเฮ้ยอ๋อพี่ลิต้าโดนตกแล้วนี่อยู่นี่แล้วนะคะ น้องๆจะต้องมาเลี้ยงพี่ลิต้า1วันเพราะฉะนั้นจะได้เลี้ยงไหมนี่คือเหมือนหนีแม่มากกว่านะคะจังหวะนี้ เราจะต้องมีบ้านให้เราไหมแม่หนูอยากไปไหนดีอะทุกคนเราหิวแม่หนูหิวแล้วกันแม่หนูหิวใครก็ได้เอาอะไรให้หนูกินหน่อยนี่ แม่ไอด้าแม่ไอด้าน่ารักจังเลยนี่นะคะเราอยู่บนหลังของแม่ไอด้าแล้วแม่ไอด้าจะพาเราไปกินอะไรโอ้แม่เทนนิสบอกว่าไม่ต้องกินอ่ะใจร้ายมากๆเลยเอ้าแม่ไอด้าปล่อยเราลงแล้วนะคะหนูหิวข้าวหนูจะกินข้าวใครก็ได้เอาอะไรมาให้หนูกินหน่อยอุ้ยแม่บัตเตอร์ใจดีมากเลยอ้ายแม่บัตเตอร์เอาอาหารมาให้เรากินด้วยทุกคนโอ้โหกินอย่างนี้เลยเหรอใจร้ายปุยมุยนี่ตอนนี้เรากำลังกินอาหารแม่มินนี่ก็เอาโดนัทมาให้หนูกินแล้วอร่อยจังเล ยนี่นะคะคนเราจะมีแม่ได้ถึง10 คนขนาดนี้แล้วทุกคนสังคมวุ่นวายมากเลยนะคะนี่โอ๊ยมีคนเอาตุ๊กตาให้เราด้วยแต่ตอนนี้มองอะไรไม่เห็นแล้วเพราะว่าแม่บังเราไปนั่งตัวนี้ก็ได้นี่เราจะมานั่งเล่นตุ๊กตาอยู่ตรงนี้ใครก็เอาเราไปไม่ได้หรอกน่ารักจังเลยมีคนเอาน้ำมาให้เรากินแล้วขอบคุณแม่มินนี่ค่ะเขาบอกแม่มาบอกว่าลูกอยากได้ตุ๊กตาไหมแม่ซื้อมาให้อยากได้ค่ะอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวพ่อแม่จะพาไปเที่ยวที่หนึ่งที่ไหนคะนี่มีแต่คนเอาอาหารมาให้เรากินทางนั้นเลยอันนี้น่าจะเป็นขวดนมหรือเปล่านี่เอากล้วยมาให้เรากินด้วยนะคะตอนนี้เรากำลังกินกล้วย <laughs> วุ่นวายมากเลยค่ะแม่เยอะแม่เยอะจัดนะคะทุกคนมีแม่เมื่อพร้อมนะคะทุกคนตามมาค่ะนี่นะคะแม่ไอด้าบอกว่าให้ตามมานะคะเราจะตามคุณแม่ไปนี่เราจะขึ้นไหล่ของโทบันไปอ้าวโทบันพาเราหนีโทบันพาเราหนีไปไหนโอ้โทบันบอกว่าจะพาเราไปที่ที่หนึ่งนะคะอุ๊ยเอ้ยคุณแม่ ประเด็นคือคุณแม่เป็นเป็ดเลยค่ะเอ้ยไม่ใช่เป็ดดิลูกเจี๊ยบนี่เรามีแม่เป็นลูกเจี๊ยบเหรอเนี่ยเอ้ยอุ๊ยอะไรอ่ะแม่น่าสนุกจังเลยอ่ะอุ๊ยน่าสนุกจังเลยโอ้ยสนุกจังเลยสนุกจังเลยสนุกจังเลยค่ะทุกคนอุ๊ยเอาอีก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 นะคะเพราะว่าสนุกมากๆเลยนะคะนี่แม่โทบันจัดให้นะคะจะเอาอีกรอบนึงค่ะจะเอาอีกนะคะจะเอาอีก <laughs> น่ารักอ่ะหมายถึงพี่ลิต้าเดี๋ยวโคตรน่ารักเลยทุกคนมาเอาอีกรอบนึงค่ะคุณแม่หนูจะเอาอีกรอบนึงหนูเอาสีอะไรก็ได้มาเร็วตอนนี้ทุกคนขึ้นมา นี่สนุกจังเลย Brookhaven มีอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะทุกคนนะเอาอีกเอาอีกเอาอีกคนมาเป็นแม่ได้มาเร็วลงไปได้แล้วโตบานเมื่อไหร่จะลงนี่เราจะไปสีเขียวเย้สนุกจังเลยสนุกจังเลย <laughs> สนุกจังเลยเย้ หนูเบื่อแล้วไม่เอาแล้วหนูจะลงเอ้าหนูลงไม่ได้หนูไปไม่ได้อ๋อเพราะหนูลืมเปิดตรงนี้หนูไม่ไปแล้ว <laughs> ปล่อยแม่ไปคนเดียว <laughs> หนูเบื่อแล้วหนูไม่เล่นแล้วตอนนี้รู้สึกว่าแม่สนุกกว่าลูกแล้วนะคะจังหวะนี้ไปพักกันนี่โทบานบอกว่าไปพักกันไปค่ะไปหนูไปไหนก็ได้เลยหนูไม่ติดค่ะไปไหนกันนี่เอ้ยนี่นะคะแม่โทบานนะคะพาเรามาพักนะคะในห้องน้ำนั่นเองเอ้ยอุ้ยทำไมหนูจะต้องมาดูแม่ขี้ด้วยนี่ กินเหม็นจริงๆเลย <laughs> แม่โทบันจะพาหนูไปไหนอ่ะหนูอยากไป ไหนดีอุ้ยอันนี้คือกินบาร์บีคิวเหรอ น่ากินจังเลยอ่ะแม่ แม่ปิ้งบาร์บีคิวให้หนูหน่อยแม่บอกว่า camping กันนะคะแม่ปิ้งบาร์บีคิวนี่แม่นะคะกำลังผิงไฟให้เรานะอุ้ยแม่กำลังปิ้งบาร์บีคิวให้ลูกด้วยอ่ะหนูอยากกินบาร์บีคิวจังเลยอ่ะนี่บาร์บีคิวสุกแล้วนี่ น่ากินจังเลย ปิ้งมัชเมลโล่ด้วยนะลูกไอด้าบอกแล้วหนูอยากกินหนูจะกินยังไงอะเดี๋ยวลาล่าตกปลาเลยจังหวะนี้ไมไมบอกว่าเป่าด้วยนะเดี๋ยวขีดนี่ทุกคนนะคะต่างเป็นห่วงลูกพี่ลิต้านะคะก็คือห่วงพี่ลิต้านั่นเองก็เป็นแม่ที่ดีจังเลยไม่เหมือน5นาทีแรกของคลิปนี้ <laughs> ให้ไปดูตัดภาพไปที่คลิป5นาทีแรกนะคะคือสังคมวุ่นวายของโลกใบนี้นั่นเองไอด้านะคะยังคงปิ้งหมูอยู่นะคะจังหวะนี้เสร็จแล้วพาไปเล่นนะขอบคุณค่ะแม่หนูอยากไปเล่นที่สุดเลยน้องๆ FC ที่คนดูทางบ้านนะคะบอกว่าแสบหูแล้วนะคะแสบหูเสียงหนูลิต้าเนี่ยนะคะนี่อาหารมาแล้วแม่ป้อนหนูด้วยได้ไหมป้อนหนูด้วยได้ไหมโอ๊ยหนูอิ่มแล้วเนี่ยหนูไม่อยากกินแล้วตัวบ้านบอกกินไก่แต่ลูกหนูไม่อยากกินแล้วอะอยากไปทะเลได้ไหมไปทะเลได้ไหมหนูอยากไปเล่นน้ำงับนี่ยังคะอาด้าขอนะคะขอขึ้นให้ลูกขึ้นไหลนะคะไปการนี่ไอด้าจะเป็นแม่ที่ดีแล้วไอด้านะคะจะพา ลูกลิต้าไปเล่นน้ำสนุกจังเลยมีความสุขที่สุดเลย นี่นะคะแม่ไอด้านะคะพาเรามาว่ายน้ำค่ะแต่ตอนนี้หายใจไม่ออกนะคะเพราะอยู่ในน้ำเกินไปแม่ไอด้านะคะกะไม่ให้หายใจเลยนะพาลูกขึ้นฝั่งหน่อยก็ได้นะลูกเนอะ ตอนนี้นะคะตัวแม่นะคะน่ารักกว่าตัวลูกอีกน่ารักจังเลยอ่ะแล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อนะตอนนี้ก็เป็นเวลาใช่4 โมงแล้วค่ะเราจะไปไหนกันต่อเนี่ยอาจารย์บอกว่าพามาแช่น้ำร้อนด้วยนี่เรามาแช่น้ำร้อนด้วยนะคะหูร้อนสุดๆไปเลยทุกคนเห็นไอที่มันขึ้นมาไหม ร้อนมากๆเลยนะคะอยากไปไหนดีอะอยากไปนั่งรถเล่น อุ้ยใครระเบิดอยากไปนั่งรถเล่นงับใครก็ได้พาไปนั่งรถเล่นหน่อยงับบัตเตอร์กับลาล่านะคะขับรถมาพอดีขอไปด้วยได้ไหมไปด้วยได้ไหมขอเสกรถแป๊บนะลูกโอเคโอเคนี่นะคะเสกรถตำรวจเหรอนี่แม่ไมไมนะคะเอาเราขึ้นไปแล้วนะคะประมาณว่าใครเร็วใครได้นั่นเองทุกคนต่างแย่งที่จะอุ้มพี่ลิต้านะคะเร็วขอขึ้นรถได้ไหมขอขึ้นรถหน่อยได้ไหมขอขึ้นรถหน่อยเย้อ้าวลงแล้ว เร็วๆมีการเข็นด้วยแย่งนะคะตอนนี้นะคะฉกชิงวิ่งราวพี่ลิต้ากันแล้วนะคะนี่เราอยากนั่งรถสปอร์ตสุดหรูจังเลยอ้าวแต่ได้นั่งรถคันนี้แทนไม่เป็นไรไปคันนี้ก็ได้อยากนั่งรถเล่นจังเลย แม่ไม้ไม้ปากไปไหนอะเนี่ยปากแม่ไม้ไม้หายนะเนี่ยฮะอุ้ยแต่ว่าประตูพี่ลิต้าน่ารักมากเลยเนาะ <gasps> ทำไมน่ารักขนาดนี้ไปกลับไปด้วยได้ไหมไปหน่อยได้ไหมอ้าวไม่ไปแล้วเหรออ้าวแง่อุ้ยตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้วนะคะเรากลับบ้านกันดีกว่าไหมแม่บอกลูกอยากไปไหนงับอยากกลับบ้านแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้6 โมงแล้วไปค่ะกลับบ้านอ้าวทิ้งตัวลงอย่างนี้เลยนะคะอ้าวตายแล้วทำไงดีอะตัวพี่ลิต้าค้างอะไปจนไม่ได้แล้วเล่นด้วยได้มาอาบน้ำเสร็จแล้วใครเนี่ยอยากกลับบ้านแล้วตอนนี้ทุ่ม 1แล้วอะอยากไปดูทีวีที่บ้านจังเลยอะแต่ว่าเราต้องไปหาใครเนี่ยมินนี่ แม่มินนี่ หนูอยากกลับบ้านหนูหาทางกลับบ้านไม่เจอ ช่วยด้วยหนูอยากกลับบ้านช่วยด้วยนี่ไงคะแม่โทรบันสร้างบ้านให้แล้วเย้ตอนนี้นะคะเป็นเวลา ทุ่ม 40แล้วนะคะเราจะเข้าบ้านกันแล้วนะคะ เย้หลังจากที่วันนี้นะคะเราไปกินข้าวไปเที่ยวนะคะไปทะเลไปเล่นสไลเดอร์นะคะกันมาเยอะแยะมากเลยหนูอยากดูทีวีนี่หนูแค่อยากดูทีวีเฉยๆตอน 2 ทุ่มโอ้ยนี่ คุณแม่นะคะกำลังเปิดทีวีให้เราดูนะคะเป็นน้องหมาน่ารักมากเลยโกลเด้นปะใช่ นี่ทีวีน่ารักทีวีน่ารัก คุณแม่บอกว่าไปอาบน้ำและนอนค่ะได้ค่ะนี่มีคุณแม่นะคะเอาของเล่นมาให้เราด้วยน่ารักมากๆเลยไปอาบน้ำนะคะเราจะไปตามแม่ไปอาบน้ำนะคะเพราะว่าแม่บอกว่าให้อาบน้ำได้แล้ว ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่ม 40แล้วนะคะเราจะต้องไปอาบน้ำได้แล้ว แล้วแม่ไม่อาบน้ำให้หนูเหรอหนูขี้เกียจอาบน้ำหนูอาบน้ำไม่เป็นได้ไหมหนูอาบน้ำนี่หนูต้องเป็นคนอาบน้ำไม่ใช่แม่อาบน้ำหนูนอนไม่ได้อะนี่ไงหนูนอนได้แล้วแม่อาบน้ำให้หนูหน่อยอาบน้ำให้หนูได้ไหมนี่ไงอาบน้ำแล้วเย้อาบน้ำแล้วสบายตัว สระหัวแล้วสบายผม ตัดเล็บที่มันแหลมคมแล้วก็อะไรต่อไม่รู้จำไม่ได้ บัตเตอร์บอกว่าล้างตูดด้วยลูกเดี๋ยวมันสกปรกตอนนี้นะคะไอด้ากำลังทำการอาบน้ำให้พี่ริต้าหรือเปล่านี่แป๊บนึงเอาถังมาให้พี่ริต้าทำไมถังนี้จะทำอะไรพี่ริต้าเหรออ๋อให้พี่ริต้าเข้าไปอยู่ในถังเหรอ ตลกนะคะ โทบันบอกว่ามาอันนี้ดีกว่านะลูกอันไหนอะอ๋ออันนี้เหรออ๋อโอเคโอเคนี่อาบน้ำแล้วสบายตัวอ้าวแล้วน้ำมันหายไปไหนอะน้ำหายนี่เอาแม่พาขึ้นไหลเฉยเลยแม่พาอาบน้ำเหรอตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มแล้วเราต้องรีบอาบน้ำได้แล้วเย้ อาบน้ำแล้วสบายตัวจริงๆเลยลิต้าง่วงแล้วลิต้าอยากนอนใช่ 4 ทุ่มแล้วเราจะต้องไปนอนได้แล้วโอเคงั้นเราไปนอนกัน นอนได้ไหมขอนอนด้วยได้ไหมนอนไม่ได้งะ นอนยังไงบัตเตอร์บอกหวีผมไหมคะไม่เป็นไรค่ะลูกจะนอนอย่างนี้เฮ้ย แล้วหัวหายไปเลยนะคะเรานอนกันในนี้เลยนะคะนอนแบบไม่มีหัวอุ๊ยเราเห็นใต้ผ้าห่มด้วยงะ โอ้ยมีการโทรศัพท์ให้เล่นด้วย แม่นี่ มันต้องหมดเวลาเลยนั้นลูกนอนแล้วนะ 5 ทุ่มแล้วนะคะเราจะต้องนอนแล้วนะคะไป นอนกันดีกว่า นอน โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเข้ามารับบทเป็นลูกนะคะให้น้องๆ FC เลี้ยง 24 ชั่วโมงนั่นเองก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งเป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นะเพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารนะคะว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง Story IG จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันนะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย